สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ปัจจัยทางด้านการเลี้ยงดูเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ลูกน้อยฉลาดและมีพัฒนาการสมวัย ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกท่านปรารถนาครับ
พัฒนาการของเด็กจะดีหรือไม่นั้น ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยในตัวเด็กเอง อย่างเช่น ปัจจัยทางพันธุกรรม แล้วก็ความสมบูรณ์ของสมอง ซึ่งสมองในแต่ละส่วนนะคะ ก็จะทำงานประสานกัน ทำให้มีหน้าที่ในการคิด วิเคราะห์ การควบคุมสมาธิ พฤติกรรม และการเคลื่อนไหว ในระยะที่อยู่ในครรภ์ จะมีการสร้างสมองขึ้นมา แล้วก็จะมีการเพิ่มของจำนวนเซลล์ประสาท แต่หลังจากคลอดแล้วนะคะ เซลล์ประสาทไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่เส้นใยประสาทก็จะเพิ่มขึ้นได้อย่างมากมาย ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ที่เด็กได้รับค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมพัฒนาการได้อย่างเหมาะสม จะทำให้เซลล์ประสาทของลูกสร้างเส้นใยจำนวนมาก ซับซ้อน และเอาไปเก็บไว้ในธนาคารสมอง ถ้าเด็กได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆขึ้นมา ก็จะเอาข้อมูลใหม่มาประยุกต์เข้ากับข้อมูลเก่า ก็จะทำให้มีการพัฒนาเกิดทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ หากเด็กเห็นได้ยิน ได้สัมผัส ก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีมากกว่าการท่องจำแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ สิ่งสำคัญก็คือยิ่งเรียนรู้ยิ่งมีใยประสาทมาก เรียนรู้ได้มากขึ้น เร็วขึ้น แม้จะมีเซลล์สมองเท่าเดิมก็ตามค่ะ สมองของเด็กจะมีความไวในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ แตกต่างกันไปตามแต่ละวัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การมองเห็น การได้ยิน การควบคุมอารมณ์ การสร้างนิสัยเนี่ย จะสามารถทำได้ดีที่สุด ถ้าคุณพ่อคุณแม่กระตุ้นภายในอายุ สอง ขวบปีแรก ส่วนในเรื่องของพัฒนาการทางภาษา สมองจะมีความไวมากที่สุดในช่วง สาม ปีแรกของชีวิตค่ะ
การส่งเสริมให้เด็กรู้จักค้นคว้าและคิดหาเหตุผล จะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ภายใต้การดูแลความปลอดภัยที่เหมาะสมของคุณพ่อคุณแม่ครับ
การที่เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน สามารถควบคุมอารมณ์ได้ สร้างวินัยให้เด็ก ก็จะทำให้เด็กสามารถเติบโตเป็นบุคคลที่มีความสามารถเต็มศักยภาพ ประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความสุขค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน